สวัสดี สวัสดี ธรรมะ หนุน ธรรมะอุทยาน หลวงปู่ศิลาครับ มาแล้วครับ เราเคยเห็นมาตั้งแต่ตอนสร้าง หลวงปู่แรกๆแต่เราไม่ทันรู้จัก ก็คือไม่ได้แวะที่มาเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เลยโผล่มาครับผม โอ้มีองค์ พญานาคองค์ ครับ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่ศิลาวัดขาว นี่ ครับผม ครับมี พญาสุวรรณคราช พญาสุนคราช ความสวยงาม ว้ายฝนตกฝนตก อะไรเนี่ยฝนตกเสย ฝนมาจากไหนเนี่ย <laughs> ครับพุทธธรรมาทยานครับเราเดินไปดูหน่อย หลวงปู่ศิลาสวยมาก ธรรมาเสีย ครับ ธรรมอุทยานธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท บรรยากาศ โอ้มาทำกลางพรมน้ำมนต์ให้ ฝนตก ฝนตกพรมน้ำมนต์ บรรยากาศโดยรอบครับตอนนี้ คน มา เยอะแยะเลยอ่ะเราไปดูกัน ทางนู้นก่อน กำลังพื้นที่กันนี้ก็เลยเต็มเลย เราแหละแพ้ผ่านมาพอดีที่ดอก มาไปเดินดู วัตถุมงคลต่างๆ บ้าร้านขายของทั้งนั้น มา อุทยาน พนมสาร ฝั่งนี้เราก็มาถึงบูชา บรรยากาศดู โอ้ หลวงปู่ศิลาจันโท ครับผมบรรยากาศ องค์หล่อ ใหญ่ องค์แบบนี้ บรรยากาศทั้งบน ครับผมบรรยากาศโดยรอบเรามาดูดีกว่า หลวงปู่ศิลา บ้านเมือง นี่ครับผมธรรมอุทยาน เรามาถึงแล้วก็เดินดู รอบๆ คนเขาเรียกว่าอะไร คนสาธุ คนศรัทธาเลื่อมใสกันมาเต็ม หลวงปู่ให้โชคให้พรร่ำรวย นี่ทางหลังเขา ท้องทุ่งนากำลังปรับปรุง นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ อนาคต ก็น่าจะใช้ห้องเล็กๆ บรรยากาศครับผม ยันต์ของท่าน ติดแขนด้านขวา รูปปั้นเหมือนองค์หลวงปู่ศิลา บรรยากาศโดยรอบครับ คนมาศรัทธากัน โอ้ หลวงปู่ศิลา สิริจันทร์ บรรยากาศธรรมอุทยานทางนู้น นะ เราลงไปกัน ดูของ ดูของชำร่วย เอ้ย ไม่ใช่สิ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา เบี้ยแก้จน ใส่กำไลเหล็กไหล 1,500 เดี๋ยว โอ้ ป๊าด มีแต่ราคาแพงๆ ทั้งนั้น เอา ลองหมดละชีวิต
ทางด้านหน้านะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ไม่จอดรถด้านหน้านะครับ คนที่รถสีดำนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ที่จอดอย่างนั้นนะครับ อาจเกิดอันตรายได้นะครับ อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ พี่อีซูซุสีดำนะครับ ด้านหน้านะครับ จอดเต็มเลนเลยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ครับผม ขอเลขขอทูปกันเหรอ บ่า บรรยากาศ พญาสุขนาคราช นี่อาคารน่าจะ งู มาที่งูมาจากไหนเนี่ยงูเนี่ย งูดอยมาที่นี่ ไปแล้ว โอ้มาละ บนบานไม่ชุกให้รับเห็นแล้วนะ
เป็นบริวารของพญานาค
ครับบรรยากาศ หลวงปู่พักผ่อนแล้วแล้วก็มาเดินดู บรรยากาศ บรรยากาศครับผม ในศาลาธรรมยานหลวงปู่คงพักผ่อนแล้ว รูปเหมือน โอ้ มา
พรุ่งนี้หลวงปู่ไม่ได้ไปไหนนะครับหลวงปู่อยู่นี่ครับ